วันนี้เอาขยะมาทิ้งกันนะคะ ดูเต็มรถเลย เราต้องขนมาทิ้งเองเนาะ เพราะว่าไม่ได้โทรให้รถเขาไปเอาเนาะทุกคนนี่ตอนนี้ อยู่ที่แล้ว เดี๋ยวเขาจะมาตรวจบัตรและสอบถามว่าเราเป็นคนที่ไหน เดี๋ยวเราจะบอกว่าเราเป็นคนทุกที่ อ้าวไม่ใช่ เราอยู่เขตนี้ก็เลยเอามาทิ้งได้นะทุกคน แต่ปกติแล้วอ่ะก็มีบริการไปเก็บหน้าบ้านแต่ว่าเราก็ต้องโทร และต้องรอเวลากว่าเขาจะมาเก็บมันเสียเวลาเราก็เลยขนมาทิ้งเองเลยทุกคน วันนี้เอาพรมมาทิ้งแล้วก็ที่นอนเก่าๆเนาะ
S'il vous plaît.
Oui.
On peut regarder ensemble?
Merci. ก็ขับไปเนี่ย หาที่จอดนะตรงนู้นก็ได้ กว้างมาก แยกเป็นสัดส่วนว่าเราจะทิ้งตรงไหน กระดาษ พลาสติก ขวด ขนลงมาก่อน
นี่ นี่อยู่ไหนอะ
ไม้บัว ไม้อยู่นั่น มา ตอนนี้เราจะเอาไม้ไปทิ้งนะทุกคน เดี๋ยวแซบจะพาไปดู นี่ จะเป็นคอนเทนเนอร์ใหญ่แบบนี้เลย เขาจะแยกเป็นประเภท ขวดกระดาษพลาสติก เครื่องอิเล็กทรอนิกส์นะทุกคน ฟรีนะคะ แต่ว่าเราต้องเอามาทิ้งเอง อันนี้เป็นที่นอนเก่า เปลี่ยนที่นอนให้ลูกใหม่ ก็เลยต้องเอาอันเก่ามาทิ้ง ใช้แรงงาน ผัวที่ดี คือผัวทำงาน
ลงไหวอ่ะ
นี่
อันนี้ อันนี้อะไรเสื้อผ้าเนี่ย
เป็นพวกกระถางก้อนหิน เสร็จแล้วจ้า ขนทิ้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูโล่งเลย ขนทยอยมาทีละหน่อยเนาะ ภารกิจวันนี้ของแม่แสบก็เสร็จไปแล้วจ้า เอาขยะมาทิ้งนี่ก็เป็น วิธีการทิ้งขยะของเบลเยียมนะคะ สะดวกสบายแต่ว่าเราก็ต้องขนมาเองเนาะ ฟรีนะจ๊ะ แล้วยังไงเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
นี่เหรอ?